สวัสดีครับผมเอศิวัสตะชัยดลครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานผู้ก่อตั้งบ้านสุขภาพปรางพัฒน์ครับคุณวรพัทธ์นิธิธนพัฒน์นะครับที่เป็นท่านที่แนะนำให้ผมได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆของบ้านหลังนี้ครับและด้วยปณิธานของท่านนะครับที่ชอบช่วยเหลือแบ่งปันให้กับชาวบ้านที่ยากไร้นะครับสองปีสามปีที่ผ่านมาท่านได้ออกไปบรรยายตามศูนย์อสมนะครับของจังหวัดตรังกระบี่พัทลุงหาดใหญ่สงขลาและจังหวัดใกล้เคียงครับอสมก็หลายร้อยแห่งครับศูนย์อนามัยแพทย์ต่างๆนะครับ นี่ครับผมกำลังจะพูดถึงข้าว เค อาร์ ไรพลัสนะครับเป็นข้าวกล้องผงนะครับพร้อมชงดื่มได้ทันทีครับของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์นะฮะในนี้มีข้าวกล้องงอกอยู่ทั้งหมดนะครับที่เพาะงอกแล้วนะครับเป็นผงนะครับชงดื่มได้เลยนะครับสามสี่เก้าสายพันธุ์ครับมีสีแดงสีดำสีเหลืองขาวนะฮะ ทำให้ผมมีร่างกายที่ดีขึ้นจากเดิมมากผมเป็นโรคประจำตัวอย่างเช่นไมเกรนนะครับเป็นมา สามสี่ ปีสายตาฝ้าฟางสมองก็เบลอครับแล้วก็ความจำก็ไม่ดีเลือดจางนะฮะข้อเข่าก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ อ้วนนะครับน้ำหนักผมเกือบเกือบเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกนะครับก็จะเหยียบใกล้ๆแปดสิบปัจจุบันนี้น้ำหนักผมเหลือ หกสิบเจ็ด หกสิบหกกิโลกรัมครับนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรก็ balance กับความสูงแล้วก็ รูปร่างลักษณะผมนะครับปัจจุบันนี้ผมมีความสุขร่างกายแข็งแรงนะครับผมก็เลยจะนำบอกต่อกับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับสินค้าของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์ปลอดภัยต่อสุขภาพครับออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างเช่นผม <coughs> ขอแนะนำเลยนะครับ ผมทานตัวแรกตัวเดียวมาปีกว่านะฮะข้าวกล้องงอกออร์แกนิกชนิดผงพร้อมชงดื่ม เค อาร์ ไรพลัสนะครับ ทำให้ผมเนี่ยหายจากการปวดไมเกรนเรื้อรังมา ร่วมสองปีสามปีสี่ปีได้นะฮะตื่นเช้ามาปวดหัวมากนะครับไม่เคยสดชื่นแจ่มใสเหมือนเวลานี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ มกราคมสองห้าหกสี่ผมทานข้าว เค อาร์ ตั้งแต่ปีสองห้าหกสองนะครับเดือนธันวาคมจำได้แม่นนะฮะต้องขอขอบคุณบอสด้วยนะครับที่เป็นคนให้ผมเนี่ยรู้จักกับข้าวกล้องงอก เค อาร์ ไรพัดกระป๋องนี้นะครับอยากแนะนำให้พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับจะมีลูกค้าอยู่สองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเป็นเบาหวานความดันสูงนะฮะเลือดตีบนะครับแล้วก็เป็นเหมือนผมนะครับหลายๆอย่างเลยครับตับก็ไม่ดีนะผมเป็นคนดื่มจัดด้วยนะฮะใครที่ดื่มจัดนะครับจัดได้เลยครับนะครับชงดื่มทุกเช้านะครับวันละสามมื้อนะครับนี่นะครับถ้าใครที่ไม่มีโรคประจำตัวก็ฟื้นฟูนะครับป้องกันสิ่งที่ไม่เป็นนะฮะผมทุกเช้านะครับสามมื้อบ่ายอ่าต้องเช้าบ่ายก่อนนอนนะฮะอย่างน้อยมื้อหนึ่งก็หนึ่งช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะพูนๆนะฮะนี่นะฮะอ่าแก้วนี้ผมจะดื่มนะฮะตอนเช้าพอดีฮะแล้วบ่ายสองก็ดื่มแก้วครับเหมือนเดิมครับแก้วขนาดนี้ครับนะฮะแล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งแก้วครับเพื่อไปฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายนะครับเซลล์ร่างกายของเราเนี่ย โอ้หลายอย่างนะครับ แต่เด็กตั้งแต่เด็กเราเกิดมาท่านเชื่อไหมว่า เราไม่ได้ ดีท็อกสิ่งดีๆสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายนะครับไม่ใช่สิ่งดีนะฮะเราสะสมสารเคมีสารพิษมาตั้งแต่เราอยู่ บางครั้งอยู่ในท้องแม่นะครับได้เกิดมานะครับวันนี้เนี่ยสรรพคุณที่โดดเด่นที่สุดก็คือไปขับนะครับเขาเรียกว่าสารพิษนะฮะ เอาสารพิษสารเคมีออกจากร่างกายได้ด้วยฮะไม่รู้ว่าเรียกดีท็อกหรือเปล่าผมไม่ผมไม่ใช้ศัพท์นั้นนะฮะแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีร่างกายแข็งแรงจนทุกวันนี้ครับ อืม ผมดื่มมา หนึ่งปีหนึ่งเดือนนะฮะจากอาการที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะไม่ให้ ไม่อยู่กับผมเลยครับสายตาดีขึ้นมากครับใส่เคยใส่แว่นตาความจำดีขึ้นมากครับตอนนี้สมองผมไม่เบลอเหมือนที่ผ่านมาเลยครับอยากฝากให้พี่น้องคนไทยทั่วประเทศได้ อุดหนุนสินค้าคนไทยด้วยกันครับเป็นปณิธานของท่านประธานวรพัทธ์นิธิธนพัฒน์ต้องการให้มีสินค้าที่สืบต่อครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ